โอ้โห หอคอยโคคาโคล่าสุดอลังการ เมลิซ่าฉันนึกไม่ออกเลยว่าเธอจะสามารถดื่มคนเดียวได้ยังไง แล้วจูดี้ล่ะ โอ้แค่โคล่าไม่กี่ขวด แต่ทั้งหมดมีเอกลักษณ์มากๆ ใช่ ดูน่าทึ่งมากเลย แต่ฉันมีแค่โคล่าขวดเก่าๆหนึ่งแก้ว แต่ก็ไม่เลว เมลิซ่าเป็นคนที่รวยมหาศาล จูดี้ก็รวยมาก แต่วิเวียนกลับจนมาก เธอคุ้นเคยกับอาหารประเภทนี้ ฉันต้องการสกอตเทปด่วนเลยอะเอามาปิดที่ก้นแก้ว ยังรั่วอยู่ไหม ไม่ รู้ไหมฝันร้ายชัดๆ นี่ก็ตลกด้วย วิเวียนเธอคิดอะไรได้อะ ฉันจะใช้เทปพันทั้งแก้วโคลา แบบนี้จะไม่มีอะไรรั่วออกมาแน่นอน ทีนี้ก็สามารถดื่มได้ ไม่นะ โคลาหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นจูดี้เป็นคนต่อไป ได้เลย มาลองกินสกิทเทิลส์โคลากัน อร่อยจัง โอ้โห ตอนนี้ฉันมีเชื้อสกิทเทิลส์แล้ว เจ๋งจัง ทีนี้ฉันสามารถกินสกิทเทิลส์ได้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันจูดี้แบ่งฉันด้วยได้ไหม ขอร้องนะจูดี้ ไม่ล่ะ โคลาขวดต่อไป ขวดนี้ดูโดดเด่นมาก รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้เจ๋งจังเลย ฉันกลายเป็นสาว biker ไปแล้ว โอ้เจ๋ง ง่ายสาวสวย เอ้ยอย่ามามองฉันนะ ก็ได้ มาลองโคลาขวดต่อไปดีกว่า มันเจ๋งมากเลย และฉันก็กลายเป็นแดรคูล่า ฮ่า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  เฮ้ย วิเวียน ไม่ต้องกลัวนะ เมลิซ่าเธอคิดจะทำอะไรอะ ฉันไม่ดื่มเลือดของเธอหรอกนะ ฉันจะดื่มโคลาอีกขวด โอ้ย ใช่ ฉันรู้สึกไร้น้ำหนัก นี่มันแปลกมาก โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะจัดการให้เองพ่อบ้าน ไปเขย่าโค้กขวดสุดท้ายของเธอซะ เจอโค้กสีรุ้งแล้ว ต้องเขย่ามัน สำเร็จ ทีนี้ก็ออกไป โอ้ ฉันยังมีโค้กอีกขวดหนึ่งมาลองกันโอ้ มันพุ่งมาที่ฉัน ตัวฉันกลายเป็นสายสี แล้วจะล็อกมันได้ยังไงอะ ฮ่าไม่ได้หรอก จูดี้ เธอดูตลกจัง มาลองโคลาของฉันดีกว่าอ๋อไม่นะ ไม่น่าเหยียบกระป๋องนั้นเลย เฮ้ย สาวๆทุกคนไม่เป็นไรนะ เมลิซ่ามันเป็นความผิดของเธอนะ แล้วไงก็ได้ลอง พิซซ่าของวิเวียนสวยงามและก็แพงสุดๆ เจ๋งจัง แล้วที่เหลือล่ะ จูดี้มีพิซซ่าราคาถูกและน่ารังเกียจน่าขยะแขยง แต่พิซซ่าของเมลิซ่าดูแพง อยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร งั้นก็มาเริ่มจากวิเวียนกันเถอะ เปิดกล่องแล้วเข้า อยากรู้จังว่าพิซซ่าราคาแพงจะหน้าตาเป็นยังไง
Wow.
เธอดีใจมากเลย นี่มันเลิศมาก ในกล่องนี้เปล่งประกาย งั้นก็มาลองกัดดีกว่า โอ้ มันกัดไม่ได้นะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ดูเหมือนพิซซ่าที่แพงที่สุดจะเป็นพลาสติก อะไรวิเวียน เธอจะทิ้งมันไปแบบนั้นเหรอ ไม่นะ พิซซ่า ห้ามทิ้งมันแบบนั้น ฉันจะรับไว้เอง โอ้ รับได้แล้ว ไม่เป็นไรนะ โอเค เนื่องจากเธอไม่กิน ฉันจะเก็บมันไว้เอง อยู่ในกระเป๋าเลย ได้แล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะลองพิซซ่าราคาถูกแสนห่วยเนี่ย หวังว่าฉันจะไม่ท้องเสียนะ มาลองกันเถอะ เฮ้ย มันเก่าแห้งแล้วก็แข็งมาก ฉันจะไม่กิน
Ew.
เธอไม่กินงั้นเหรอ ฉันจะกินนะ ไม่อย่าแต่ต้องจูดี้กินซะ จูดี้มีไอเดียดีๆแล้ว เธอตัดสินใจแปลงโฉมพิซซ่าเก่าให้ดูใหม่และก็น่ากินขึ้น ด้วยการอุ่นด้วยที่หนีบผม ให้มันร้อนขึ้น ใช่แล้ว จากนั้นก็ใส่ผงสีทองนิดหน่อย ทีนี้ก็ลองได้ เป็นยังไงบ้างจูดี้ อย่าแย่งอ่ะโอ้อร่อยเหลือเกินฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยอย่าแหยงแต่ต้องกินพิซซ่านี่ที่สำคัญอย่าแสดงมันออกมา นี่มัน อร่อยจริงๆ เมลิซ่าตอนนี้ตาเธอแล้ว
Ew.
No comment จูดี้เธอนี่แปลกจริงๆ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว มาดูกันเถอะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่พิซซ่าแต่เป็นเมฆหวานๆโอ้ มันร้อนมากเลย พ่อบ้าน ฉันต้องการความช่วยเหลือหวัดดีพิซซ่าของฉันร้อนเกินไป ทำให้มันเย็นก่อนนะ แล้วค่อยเอาให้ฉันกิน พ่อบ้านของเมลิซ่าพร้อมทำตามคำขอของเธอโดยไม่ถามใดๆ ถึงขนาดกินพิซซ่าร้อนๆของเธอด้วย โอ้พ่อบ้านเขาไม่ควรทำแบบนั้นนะ งานงอกแน่ทีนี้ เมลิซ่าโกรธมาก เธอกินพิซซ่าของฉันได้ยังไง มันเป็นของฉันนะ เอาขึ้นมา โอ้โห นี่คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพิซซ่าระหว่างพ่อบ้านและคุณหนู เมลิซ่าตกโต๊ะไปแล้ว เธอโอเคไหม พ่อบ้านรีบหนีไปก่อนดีกว่า ส่วนสาวๆจะกินพิซซ่าของเมลิซ่าให้หมดเอง แน่นอนเราเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันเสมอ อร่อยจริงๆนะ โอ้โห จูดี้ โอริโออันเบ้อเริ่มเลย ฉันไม่เคยเห็นไส้โอริโอที่เยอะขนาดนี้มาก่อน วิเวียนแล้วเธอได้อะไร อย่างเจ๋งมันคือขนมหวานที่ทำจากโอริโอ ดูน่าอร่อยมากๆ ถ้างั้น เมลิซ่าต้องได้อาหารยาจกแน่นอน โอ้ไม่นะแค่โอริโอชิ้นเดียวแล้วก็ไม่มีไส้ด้วยซ้ำ นี่มันไร้สาระ ดูเหมือนว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากเชฟ มาเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เห็นโอริโอนั่นไหมมันขาดครีมอยู่ ทำให้หน่อยนะคะ แน่นอนครับคุณหนูเมลิซ่าผมทำครีมที่อร่อยที่สุดเลย เนื่องจากเมลิซ่ากำลังยุ่งอยู่ฉันจะลองขนมเดี๋ยวนี้ มาเริ่มจากของตกแต่งแสนอร่อยกัน เอาล่ะ ใช้ช้อนแล้วก็ตักชิม อร่อยจังเลย นี่มันดีมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ หยุดกินไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินอีก กินอีก มากกว่านี้ นี่มันอร่อยจังเลย ดีจัง วิเศษไปเลยอะเอ้าอะไร หมดแล้วเหรอ เธอคิดอะไรได้วิเวียน ไม่อยากจะเชื่อเลย มีแค่เธอเท่านั้นที่คิดแบบนี้ได้ เธอจะกินทุกอย่างให้เกลี้ยง เก่งมาก เฮ้ย ใครทำแบบนั้นกันน่ะ คงมีแค่คนจน เชฟ ครีมของฉันอยู่ไหนอะโอ้มันสวยมากเลย ฉันอยากจะลองมันเร็วๆแล้ว แต่จะกินแบบไหนดีล่ะ งั้นก็แบบนี้ ไม่ใช่ด้านนี้อะนี่มันอร่อยเหลือเชื่อแน่ๆเมลิซ่าโอริโอของเธอกลายเป็นอาหารอโนชะ มีแค่คนที่รวยระดับล้นฟ้าเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ในเมื่อเมลิซ่ากินเสร็จแล้วก็ถึงตาของจูดี้ ลองเค้กโอริโอของเธอเลย โอ้ดูสิทุกคน นั่นมันน่ากินมากๆโอ้นี่มันอร่อยเหลือเชื่อ ดีงามจนยากที่จะหยุดกิน สุดยอดไปเลย โอ้โห สาวๆกำลังอิจฉาเธอแน่นอน และเธอจะไม่แบ่งใครเลย จูดี้ ดูชุดของเธอสิ มันสกปรกไปหมดแล้ว ชุดของฉันเหนียวไปหมดแล้วแย่ที่สุดเลย ฉันจะไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอาเค้กไว้ด้วยดีกว่า ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย